อสูรทลายสวรรค์เล่มที่หนึ่งบทที่สาม สามปีข้าจะแข็งแกร่งกว่าเจ้าให้ได้ เมืองชางภูเขาด้านตะวันตก เย่ชิงหาและเย่ชิงวี่คุกเข่าอยู่บนพื้นเงียบๆเบื้องหน้าเป็นหลุมฝังศพขนาดใหญ่ที่เพิ่งถูกทำขึ้นใหม่ๆเมื่อพิจารณาจากสภาพดินและรอยถักถางหญ้าที่อยู่โดยรอบก็จะรู้ได้ทันที ท่านแม่ข้าพาน้องสาวมาเยี่ยมท่านวันนี้เป็นวันครบรอบเจ็ดวันที่ท่านจากไป ข้าหวังว่าดวงวิญญาณของท่านจะหาที่เกิดใหม่ ในตระกูลที่ดีได้ในเร็ววัน เย่ชิงหาและน้องสาวที่นั่งคุกเข่าอยู่ค้อมหัวไหว้คำนับแก่หลุมศพมารดาจากนั้น จึงพากันจุดธูปเทียนและเผากระดาษเงินกระดาษทองวันนี้เป็นวันที่เจ็ดของการจากไปของมารดาแม้ว่าทางตระกูลจะช่วยเหลือในการจัดการงานศพแต่วันครบรอบวันตายอะไรทำนองนี้แน่นอนว่าตระกูลไม่คิดจะมาสนใจ ดังนั้นจึงมีแค่เย่ชิงหานกับน้องสาวที่ซื้อกระดาษเงินกระดาษทองและธูปเทียนขึ้นเขามาทำการคารวะหลุมศพของมารดา มองดูหลุมศพที่อยู่ตรงหน้าและน้องสาวที่กำลังสะอื้นร้องไห้อยู่ข้างๆจิตใจของเย่ชิงหานล่องลอยไปไกล เขามายังโลกใหม่แห่งนี้ได้สิบห้าปีแล้ว ตัวเขาเองก็แทบจะลืมโลกเดิมที่เคยอยู่อาศัยไปเสียแล้ว ใช่เขาก็คือชายผู้ข้ามผ่านกาลเวลามาคือดวงวิญญาณที่มาจากอีกโลกหนึ่งที่มาอาศัยร่างกายเนื้อของเด็กหนุ่มในทวีปมังกรเพลิง อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อสิบห้าปีก่อนได้นำพาดวงวิญญาณของตนมาสู่อีกโลกที่แปลกประหลาดตลอดสิบห้าปีที่เห็นสิ่งต่างๆจนชินหูชินตาทำให้เขาปรับตัวเข้ากับโลกที่แปลกประหลาดนี้ได้แล้ว คิดว่าบนโลกเดิมก็คงมีหลุมฝังศพที่มีชื่อของตนเองอยู่เช่นเดียวกันบางทีท่านแม่ที่ตายไปก็อาจจะข้ามผ่านกาลเวลาไปอีกโลกหนึ่งและเริ่มชีวิตใหม่ เหมือนกับตนเองก็เป็นได้คิดไปคิดมาเย่ชิงหานก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยจะโศกเศร้ามากมายเช่นเดิมอีก มันก็จริงว่าคนที่ตายก็จากไปคนที่ยังอยู่ก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อมีชีวิตรอดอยู่ต่อไปเพียงแต่ในโลกนี้ตนเองจะสามารถนำพาน้องสาวให้มีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างสุขสบายได้หรือไม่ ภายใต้ทวีปมังกรเพลิงที่ยกย่องพลังฝีมือคือทุกสิ่งอย่างผู้ที่อ่อนแอเป็นเหยื่อส่วนผู้ที่แข็งแกร่งเป็นนักล่าตนเองที่ไม่มีพรสวรรค์เป็นได้ขยะทางด้านการฝึกยุทธจะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างสงบสุขได้อย่างไร ตระกูลเย่เป็นตระกูลใหญ่มีอำนาจบารมีแผ่ขยายไปทั่วทั้งทวีป ส่วนตนเองที่เป็นนายน้อยลำดับเจ็ดของตระกูลคาดว่าคงมีคนจำนวนมากคิดอิจฉาในชาติกำเนิดและการใช้ชีวิต แต่คนพวกนั้นหารู้ไม่ว่าแท้จริงแล้วตนเองเป็นได้แค่เพียง นายน้อยที่ต่ำต้อยและไร้ค่า เย่ชิงหานมุมปากยกสูงขึ้นพร้อมกับหัวเราะออกมาอย่างเยาะเย้ยถักถางฐานะและความเป็นอยู่ของเขาในตอนนี้ไม่สามารถแม้แต่จะเทียบกับนายน้อยธรรมดาธรรมดาที่ไม่ใช่สายเลือดโดยตรงในตระกูลเล็กๆทั่วไป เฮ้อช่างมันเถอะแม้ไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายถึงจะอยู่อย่างต่ำต้อยแต่อย่างไรก็ต้องอยู่ต่อไปหรือว่าจะทิ้งน้องสาวไว้คนเดียวแล้วลองตายดูอีกสักครั้งดูสิว่าจะสามารถข้ามผ่านกาลเวลาได้อีกหรือไม่แต่ถ้าทำไม่ได้อีกเล่าก็ตายฟรีน่าสิ ชิงอวีเรากลับกันเถอะ ไม่นานนักเงาร่างที่ซูบผอมของทั้งสองก็เลือนหายไปตามทางเดินเล็กๆบนเชิงเขาด้านตะวันตก เย่ชิงเสียนยังคงอารมณ์ไม่ดีนับตั้งแต่ที่ถูกนางคณิกาที่หอนางโลมหมอกควันเมาไม้ปฏิเสธอารมณ์ของเขาก็ขุ่นมัวอยู่ตลอด นางคณิกาหญิงที่ขายศิลปะการแสดงไม่ขายร่างกายชีวิตนี่ข้าเกลียดที่สุดก็คือหญิงที่ขายแต่ศิลปะการแสดงกับไอ้ลูกพันธุ์ผสมเย่ชิงหานมันกล้าลอบทำร้ายข้าคอยดูเถอะสักวันข้าจะทำให้มันไม่ตายดี นับตั้งแต่วันที่ถูกเย่ชิงหานใช้ก้อนอิฐฟาดจนสลบเหมือดพอกลับถึงบ้านก็ถูกบิดาด่าสั่งสอนไปยกใหญ่และยังถูกกักบริเวณเป็นเวลาหนึ่งเดือนห้ามไม่ให้ออกจากบ้านตระกูลเย่ ไม่ออกก็ไม่ออกสิแม้จะคิดถึงผิวที่เนียนนุ่มของน้องนางทั้งหลายที่หอนางโลมหมอกควันเมามายแต่เขาก็ไม่กล้าฝ่าฝืนคำสั่งของบิดาผู้ซึ่งเป็นทั้งเจ้าเมืองชางและหัวหน้าตระกูลเย่เพียงแต่สายตาของพวกบ่าวรับใช้ที่มองมายังเขาทำให้เขารู้สึกไม่สบอารมณ์ยิ่งนัก พวกบ่าวชั้นต่ำพวกนี้ยังคงซุบซิบนินทากันอย่างสนุกสนานเกี่ยวกับเรื่องที่เย่ชิงหานลอบทำร้ายตนจนสลบเหมือดันลงไปนอนกองกับพื้น ข้าจะต้องกู้หน้าคืนมาให้ได้จำเป็นอย่างยิ่ง เย่ชิงเสียนบอกกับตนเองอย่างไรก็ต้องหาทางสู้กับเย่ชิงหานอีกครั้งให้ได้เพื่อกู้หน้าคืนคิดได้ดังนั้นแล้วจึงเริ่มตระเวนไปรอบๆบ้านตระกูลเย่เพื่อตามหาเย่ชิงหาน นับตั้งแต่เย่ตาบิดาของเย่ชิงหานได้เสียชีวิตลงและท่านผู้อาวุโสหัวหน้าตระกูลเย่เย่เทียนหลงได้หลีกเร้นกายไปตระกูลเย่ในตอนนี้เรียกได้ว่าอยู่ภายใต้การควบคุมของฝั่งครอบครัวลูกคนโตแทบทั้งสิ้นกิจการน้อยใหญ่ต่างๆภายในตระกูลตอนนี้เกือบทั้งหมดล้วนตกอยู่ในการดูแลของเย่เจี้ยนบิดาเย่ชิงเสียนที่เป็นทั้งเจ้าเมืองชางและหัวหน้าตระกูลเย่ในขณะนี้ ก่อนหน้านี้เย่เตาบิดาของเย่ชิงหานมีพรสวรรค์และฝีมือที่โดดเด่น จนทำให้คนในรุ่นราวคราวเดียวกันอย่างเย่เจี้ยนบิดาของเขาถูกกดทับรัศมีจนโงหัวไม่ขึ้นเป็นเวลาหลายสิบปีตอนนี้เย่เตาก็ตายไปแล้วคนรุ่นหลังอย่างตนควรที่จะข่มคนรุ่นราวคราวเดียวกันอย่างฝั่งครอบครัวลูกคนรองจนโงหัวไม่ขึ้นสิถึงจะถูก เพราะเหตุนี้หลังจากที่เย่เจี้ยนผู้เป็นบิดาทราบข่าวว่า เขาที่อยู่ระดับแรกของขอบเขตยอดยุทธถูกเย่ชิงหานที่อยู่ระดับแรกของขอบเขตขั้นสูงฟาดจนสลบเหมือดจึงเดือดดาลเป็นอย่างมาก ดังนั้นเขาจะต้องตามหาเย่ชิงหานให้เจอแล้วฟาดมันให้สลบเหมือดไปเช่นเดียวกัน เอ๊ะนั่นน่าจะใช่ ห่างออกไปไม่ไกลเย่ชิงหานและน้องสาวกำลังเดินตรงมาทันใดนั้นดวงตาของเย่ชิงเสียนเป็นประกายขึ้นสองมือของเขากำหมัดแน่นพุ่งตรงเข้าไปหาโดยทันที หืม เย่ชิงหานมองเห็นเย่ชิงเสียนที่ตรงเข้ามาหาด้วยท่าทางที่ไม่เป็นมิตร จึงคาดเดาได้ว่าอีกเดี๋ยวคงได้มีเรื่องราวอีกแน่นอน ดังนั้นจึงจูงมือน้องสาวให้ไปอยู่ข้างๆก่อนส่วนตนเองพุ่งเข้าไปรับหน้าเย่ชิงเสียนเพียงคนเดียว เฮ้อเย่ชิงหานเจ้าลูกพันธุ์ผสมเห็นข้าแล้วกลับยังกล้ายืนอยู่อีกเย่ชิงเสียนข่มกลั้นอารมณ์เดือดดาลของตนเองพร้อมกับพูดออกมาด้วยเสียงที่เคร่งขรึม เย่ชิงหานยิ้มเล็กน้อยก่อนพูดขึ้นไหนมาให้ข้าตรวจดูหน่อยสิว่ารอยแผลที่หัวของเจ้าหายดีแล้วหรือยัง เจ้าเย่ชิงเสียนสีหน้าเปลี่ยนไปในทันทีจากเดิมที่แซงทำเป็นวางมาดหยิ่งยโสถูกคำพูดของเย่ชิงหานพังทลายลงในทันใดจึงอดไม่ได้ร้องด่าออกมามารดาเจ้าเถิดเจ้ามันก็ทำได้แค่ลอบกัดเท่านั้นแหละ แน่จริงวันนี้เจ้ามาสู้กับข้าอีกครั้งเป็นอย่างไรข้ารับรองได้ว่าครั้งนี้เจ้าได้เจ็บหนักกว่าข้าวันนั้นอย่างแน่นอน เย่ชิงหานหัวเราะอย่างเย้ยหยันลอบกัด ถ้าหากว่าเจ้าถูกศัตรูของตระกูลเย่ลอบสังหารตายอยู่ข้างนอก หลังจากที่ตายแล้ว เจ้าก็จะคลานออกมาจากหลุมศพแล้วด่าไอ้คนที่ลอบสังหารเจ้าอย่างนั้นหรือ คิดจะสู้กับข้าอีกครั้ง เจ้าคิดว่าเรื่องแบบนี้เหมือนกับสิ่งที่เจ้าทำกับพวกนางคณิกาในหอนางโลงหมอกควันเมามาอย่างนั้น หรือหลังเร็วออกมาครั้งหนึ่งแล้ว ยังสามารถลองได้อีกครั้ง เจ้าเจ้าแน่มาก ข้าว่าเจ้ามันก็เก่งแต่ปากเท่านั้นแหละ หากยังเป็นลูกผู้ชายก็มา เอากับข้าอีกครั้งสิเย่ชิงเสียนโกรธเดือดดาลจนถึงขีดสุดจนพูดออกมาไม่เป็นคำถึงกับพูดคำว่า สู้ กลายเป็น เอา แทน ไม่สู้ ข้าไม่สู้กับพวกหลังเร็ว เย่ชิงหานมองด้วยตาขาวพูดขึ้นอย่างไม่สนใจ เจ้าอย่าคิดที่จะลงมือเชียว กฎของตระกูลข้อที่ ยี่สิบหก หากสิทธิ์ของตระกูล มีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นจะต่อสู้ตัดสินกัน ต้องได้รับความยินยอม จากทั้งสองฝ่ายห้ามลงมือถึงขั้นเอาชีวิต และจำเป็นต้องมีผู้เป็นพยานรู้เห็นอยู่ในขณะนั้น ด้วยหาไม่เช่นนั้น จะต้องถูกขับออกจากตระกูล เย่ชิงเสียนการต่อสู้ตัดสิน ต้องได้รับการยินยอม จากทั้งสองฝ่ายวันนี้ข้าอารมณ์ไม่ดีไม่อยากต่อสู้ ฉะนั้นข้าไม่ยินยอมหากเจ้าไม่กลัวถูกขับไล่ออกจากตระกูล เจ้าก็ลองลงมือกับข้าดู มารมารดาเจ้าเถิด ไอ้ขี้ขลาดตาขาว ไอ้ขยะไร้ค่าเย่ชิงเสียนเดือด เป็นฟืนเป็นไฟง้างหมัด อยากที่จะชกใส่เย่ชิงหานแต่เมื่อนึกถึงกฎของตระกูลข้อที่ ยี่สิบหก เขาจึงจำเป็นต้องลดแขนที่เกร็งจนสั่นไปด้วยความโกรธนั้นลง เพราะกฎของตระกูลไม่ได้สนว่าเขาจะเป็นนายน้อย หรือฐานะอะไรทั้งนั้น จะลงมือก็ทำไม่ได้จะเถียงก็เถียงไม่สู้อารมณ์โกรธเดือดดาลที่อยู่ภายในใจไม่รู้จะระบายออกมาอย่างไรดี จึงทำได้เพียงด่าออกมาอย่างดูถูก ไอ้ขยะไอ้ลูกพันธุ์ผสมให้เดรัจฉาน ฮึ อย่างเจ้าน่าหรือ ขอเวลาแค่สามปีข้าก็แข็งแกร่งกว่าเจ้าแล้ววันนี้ข้าไม่สู้แต่อีกสามปีจากนี้ในงานประลองใหญ่ของตระกูลเราได้เห็นดีกัน หยุดเดี๋ยวนี้ข้าไม่ให้เจ้าไปวันนี้ เจ้าจะต้องสู้กับข้าไอ้ขยะไอ้ลูกนางผู้หญิงหากินเห็นเย่ชิงหานกำลังจะเดินจากไปเย่ชิงเสียน เริ่มด่ารุนแรงยิ่งขึ้นกว่าเก่า หืม เมื่อได้ยินสิ่งที่เย่ชิงเสียนพูดออกมาเย่ชิงหานที่กำลังหมุนตัวจะจากไปฝีเท้าพลันหยุดลงทันใด เขาหันมาพร้อมกับใบหน้าที่เย็นชาและดวงตาที่แดงก่ำมารดาข้าเพิ่งจะฝังเจ้ากลับกล้าลบหลู่ท่านอีก คนอย่างเจ้าดูเหมือนว่าจะไม่รู้จักเข็ดหลาบพอแผลหายดีก็ลืมความเจ็บปวดที่เคยได้รับก็ได้เดี๋ยวข้าจะสู้กับเจ้าอย่างที่เจ้าปรารถนาเองรีบเรียกคนมาเป็นสักขีพยานเถอะ โอ้ ดีมาก ต้องได้อย่างนี้สิเย่ชิงเสียนตะลึงระคนยินดีเขารีบโบกไม้โบกมือเรียกยามที่กำลังออกตระเวนตรวจตราหน่วยหนึ่งให้เข้ามาหา ยามหน่วยนี้บังเอิญคือแปดคนที่เคยเฝ้าหน้าประตูจวนในวันนั้น เองวันนี้เปลี่ยนเวรมาเป็นหน่วยออกตรวจตราทั้งแปดคนสังเกตสถานการณ์ทางนี้มาได้สักพักแล้วเมื่อเห็นนายน้อยลำดับสองโบกมือเรียกจึงรีบตรงเข้ามาทันที คารวะนายน้อยลำดับสองอ้อและนายน้อยลำดับเจ็ด อืมเย่ชิงเสียนพยักหน้าตอบรับเล็กน้อยอย่างไม่สนใจสายตาที่ประจบสอพลอของยามทั้งแปดแล้วชี้นิ้วไปที่เย่ชิงหานพวกเจ้าช่วยเป็นพยานที่ข้าจะต่อสู้ตัดสินกับเย่ชิงหาน สายตาของยามทั้งแปดที่มองไปยังเย่ชิงหานเต็มไปด้วยแววของความแปลกประหลาดใจคิดว่าสมองของเย่ชิงหานคงมีปัญหาไปแล้วแน่ๆวันนั้นที่ลอบทำร้ายสำเร็จเลยคิดว่าตนเองที่พลังฝีมือระดับแรกของขอบเขตขั้นสูงจะเอาชนะนายน้อยลำดับสองได้อีกครั้ง แต่เมื่อพวกเขาเห็นเย่ชิงหานพยักหน้าเล็กน้อยเป็นการตอบรับจึงไม่อาจจะทำอย่างไรได้ในเมื่อเป็นเช่นนั้นทั้งแปดจึงถอยออกมาเพื่อเปิดทางให้ดวงตาของยามทั้งแปดคู่ทอประกายรอยยิ้มขึ้นเพราะอีกประเดี๋ยวก็จะมีเรื่องสนุกให้ดูอีกแล้ว หืม เพียงแต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นภาพเหตุการณ์แปลกประหลาดเพราะหลังจากที่เย่ชิงหานพยักหน้าตอบรับแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะเตรียมตัวต่อสู้แต่อย่างใดตรงกันข้ามกลับจ้องมองไปยังด้านหลังของพวกเขาด้วยสีหน้าจริงจังพลันคุกเข่าลงไปข้างหนึ่งอย่างรีบเร่ง คารวะท่านเจ้าเมือง คารวะท่านเจ้าเมือง เย่ชิงเสียนทั้งงุนงงและแปลกใจเย่ชิงหานคุกเข่าให้เขาทำไมยอมแพ้อย่างนั้นหรือแต่เมื่อได้ยินประโยคคารวะท่านเจ้าเมืองที่เย่ชิงหานพูดออกมาอย่างนอบน้อมนั้นเย่ชิงเสียนถึงกับตื่นตระหนกขึ้นมาทันทีราวกับสามีผู้นอกใจถูกญาติผู้ใหญ่ทางฝั่งของภรรยาจับได้กระนั้น จึงรีบหมุนตัวที่สั่นเทิ้มกลับไปมองด้วยอาการร้อนรน แต่ทว่าด้านหลังกลับว่างเปล่าไม่มีสิ่งใดเลยเขารู้ได้ทันทีว่าหลงกลเข้าให้แล้วในขณะที่เขากำลังเตรียมตัวจะกระโดดถอยออกให้ห่างจากจุดที่ยืนอยู่นั้นด้านหลังศีรษะกลับถูกพลังหนักหน่วงสายหนึ่งกระแทกเข้าอย่างจังภายในสมองบังเกิดความรู้สึกเจ็บปวดขึ้นทันทีหลังจากนั้นจึงหมดสติไปอีกครั้งแต่ก่อนที่จะหมดสติไปนั้นเขาคล้ายกับว่ามองเห็นหมัดใหญ่โตหมัดหนึ่งกระแทกเข้ากับด้านหลังศีรษะของตน คนโง่เง่าเช่นเจ้าพลังฝีมือระดับขั้นยอดยุทธแล้วอย่างไร ต่อให้บรรลุถึงระดับขอบเขตราชาจักรพรรดิข้าผู้นี้ก็ล้มเจ้าได้เช่นเดิม เออยามทั้งแปดเบิกตากว้างอ้าปากค้างอย่างตกตะลึงเย่ชิงหานเบ้ปากกลด่า พร้อมกับปัดมือทั้งสองไปมาเพื่อทำความสะอาดเขารู้สึกว่าแค่นี้ยังไม่สะใจพอ จึงยกเท้าขึ้นแล้วกระทืบลงไปยังเย่ชิงเสียนที่นอนสลบอยู่อย่างหนักหน่วงอีกที ลอบทำร้ายอีกแล้วไร้ยางอายช่างไร้ยางอายเสียจริง นายน้อยลำดับเจ็ดทำไมถึงได้ไร้ยางอายได้ถึงขั้นนี้ ยามทั้งแปดต่างคิดในสิ่งเดียวกันซึ่งในขณะเดียวกันด้านหลังของพวกเขามีกระแสไอเย็นเบาบางพัดผ่านมาคล้ายกับว่าลมหนาวของเหม็นตรีดูมาไวกว่ากำหนด